สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ดวงชะตาเดือน พฤศจิกายนตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ครึ่งเดือนหลัง การเงินการงานครับ ดีมากๆเลยดีที่สุดในรอบปีเป็นจังหวะที่ดี แล้วต่อเนื่องไปถึงธันวาด้วยซ้ำแถมเปิดวาร์ปเลขมงคลในคลิปนี้ด้วย ติดตามกันได้ครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง และขอต้อนรับผลิตภัณฑ์ พี เอส พี ครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากเห็ดผสมวิตามิน นวัตกรรมใหม่ฟื้นฟูการสื่อสารของเซลล์ให้กลับคืนสู่สมดุล ดีต่ออวัยวะภายในปอดหัวใจไตตับ เป็นการฟื้นฟูให้ร่างกายไม่อักเสบ ในระดับเซลล์นะครับ ร่างกายแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่ถามหา ช่องทางการติดต่อครับ สั่งซื้อ พี เอส พี ได้ที่ ไลน์ แอด คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ ลัคนาราศีมีนครับ เริ่มต้นเดือนเนี่ยดาวพุธย้ายได้บอกไปแล้วนะครับ เข้าภพสุภะอันนี้ถือว่าเป็นการดีนะ ดาวพุธคือดาวคู่ครอง ดาวพุธคือดาวหลักทรัพย์ โคจรเข้าสู่ภพที่เก้าของดวงชะตา เรียกว่าภพสุภะ นะ มีโชคกันไหม ราศีมีนวันที่หนึ่งที่ผ่านมาดาวพุธเขาย้าย <laughs> นะ ถ้ายังไม่มีเดี๋ยวมีโอกาสอีกนะครับ จังหวะค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ โดดเด่นและไฮไลท์ที่สุดของเดือนนี้คือดาวพระอังคารครับ ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของท่าน ดาวพระอังคารคือดาวเจ้าเรือนสุภะ เป็นดาวเจ้าเรือนความหมายดีทั้งสองเรือน นะ ดาวอังคารโคจรเข้ามาสู่ราศีมีนได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี และชาวราศีมีนนั้น นะครับ ยังเป็นราศีประเภทสัตว์น้ำนะ ปูมังกรปลาเนี่ยนะ สัตว์น้ำเขาเรียกว่าอัมพุราศี อัมพุคือพุมโม พุมโมคือดาวอังคาร ชีโวโสโรและโสลา พันธุแลปุตตาแลสุภาวะสำคัญครับ ดาวพุธคือดาวเอ่อดาวอังคารคือดาวการเงินนะครับ ดาวอังคารคือดาวสุภะ มีตำแหน่งเป็นเกษตร แปลว่าอะไร มั่นคง อะไรมั่นคง การเงิน และยังเป็นอุดมเกณฑ์ อุดมแปลว่ามาก อะไรมาก เงินมาก ฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีน โอ้โห นะ ราหูย้ายมานี่แทบจะไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างโอเค เพราะดาวอังคารนั้นเขาเป็นดาวคู่ธาตุลมกับดาวพระราหู ฉะนั้นเหมือนกับว่ามันมีตัวช่วยนะราหูมาต้องยอมรับครับว่าวุ่นวายนะวุ่นวายพอสมควรแต่เมื่อดาวอังคารซึ่งเป็นคู่ธาตุเขาทำมุมดีเป็นทั้งเกษตรเป็นทั้งอุดมเกณฑ์ นะส่งพลังถึงกัน ราหูกับอังคารนั้นเขาก็จะเขาเรียกว่า ช่วยแก้ปัญหากันในดวงชะตาท่านฉะนั้นโดดเด่นแน่นอนนะเรื่องเงิน นะ เรื่องเงินดูดีเพราะดาวประจำตัวท่านก็คือดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในเรือนการเงินครับ นะ และเป็นราชาโชคอยู่ในบ้านดาวอังคารถูกไหมพอดาวอังคารเป็นเกษตรทำให้ความเป็นราชาโชคคือดาวประจำตัวของท่านชัดเจนดีมากขึ้นนะสวยงาม อย่างที่บอกนอกจากจะเป็นเกษตรแล้วยังเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยนะดูดีมากๆทีเดียว ดาวพุธ นะจะโคจรเข้าสู่ ราศีธนูในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนอันนี้ไม่เสียหายหลังลอยกระทงนะดาวพุธเนี่ยโคจรเข้ามาดาวพุธคือดาวคู่ครองดาวคู่ครองเข้าเรือนการงานนะดาวพุธอยู่ที่ราศีธนูเนี่ยได้ตำแหน่งดาวยงยศครับพุธสิงห์ธนูมีอย่าได้กลัวว่าตัวซามฉะนั้นดาวพุธตรงนี้ดีครับนะ ไม่ต้องกังวลใจ ปัตตนิ กัมมะ อ่า หลักทรัพย์กัมมะแสดงว่าท่านกำลังมี โอกาสในการลงหลักปักฐาน หรือได้คู่ ที่เข้ามาช่วยเรื่องงานมีคนมาทำงานด้วยกันเป็นคู่ เนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน นะ ก็คือติดต่อใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับค้าขายโดยตรงจะได้ลูกค้า อ่าจะได้หุ้นส่วน จะได้คนมาช่วยทำงานเพราะปัตตนิกัมมะอันนี้ดูดีและได้ตำแหน่งดาวยงยศอย่าได้กลัวว่าตัวซามถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในครึ่งเดือนหลังนะ ดูดีเลยทีเดียวแถมยังมีดาวพระเกตเนี่ยโยกหน้าดวงชะตานะส่งเสริมในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ ดาวพระเกตเพนด้วยเนี่ยดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะสวยงามนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครึ่งเดือนหลังนี่ดูดีกว่าครึ่งเดือนแรกมากๆเลย เพราะว่ามันดีเรื่องเงินนะเอาเรื่องเงินดีเรื่องคู่ก็ไม่เสียหาย แต่ก็ต้องมีจังหวะที่ เขาเรียกว่าต้องใจเย็นๆสักนิดนึงนะเพราะว่าดาวศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าวร้อนนิรันดร์เห็นไหม ศุกร์เจ็ดเล็งรักเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอก แต่มันมีราหูด้วยศุกร์กับราหูเนี่ยลุ่มหลงนะมัวเมาดังนั้นชาวลัคนาราศีมีนนะถ้าเกี่ยวกับเรื่องของความรักไอ้คนโสดอะไม่เป็นไร นะ คนโสดอะไม่เป็นไรอาจจะเจอคนที่อยู่ๆก็แบบโอ้โห ปิ๊งปังขึ้นมาทันทีทันใดนะ ก็ต้องสำรวมท่าทีระมัดระวังไว้ นะอย่าเพิ่งไปเขาเรียกว่า หลวมตัวจนหมดตัวหมดใจนะ <laughs> ลัคนาราศีมีนนะมีเกณฑ์เพราะอะไรดาวศุกร์เป็นดาวกิเลสดาวราหูเป็นดาวลุ่มหลง กิเลสกับลุ่มหลงเจอกันนี่เป็นไง มันเอาไม่อยู่ มันหักห้ามใจไม่ได้แน่ต้องระมัดระวังไอ้คนโสดอย่างที่บอกว่าไม่เป็นไร นะ แต่คนมีครอบครัวคนมีคู่นะต้องระมัดระวังนะบางทีแหมจะมาบอกพบไม้งามเมื่อขวานบิ่นนะไม่ได้นะ เออนะมันเป็นจังหวะเออเขาเรียกว่าอะไรนะไปเจอ นะไปเจออะไรที่มันใช่มันถูกใจมัน มันปิ๊งปังกันง่ายเพราะมันเป็นคู่แบบคู่ลุ่มหลงคู่มัวเมาเนี่ยศุกร์กับราหูเนี่ยนะแต่มันจะเป็นชั่วครั้งชั่วคราวไงฉะนั้นต้องระมัดระวังอย่าให้มันเขาเรียกว่า เกาะติดติดพันยืดเยื้อยาวนาน เดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาได้ในอนาคตนะครับถ้าคนโสดก็จริงๆคนโสดก็ต้องระวัง ใครจะเข้ามาต่อให้ถูกจริตถูกใจถูกสเปคแค่ไหน นะ มันก็มีโอกาสที่จะเป็นคนที่ยังไม่โอเคเท่าไหร่ นะแต่จะเป็นคนที่ถูกจริตถูกสเปคนั่นแหละ แต่ก็ต้องพิจารณากันดีๆถ้าต้องการที่จะ เขาเรียกว่าคบหากันยาวนานนะก็ต้องดูไปก่อนสงวนท่าที นะแต่ถ้าอยากจะเต็มที่นะชีวิตเป็นของฉันนะอยากจะลองอะไรที่มันนะ พิเศษพิสดารเนี่ยก็ได้ไม่มีปัญหาอันนี้อยู่ที่การตัดสินใจครับอยู่ที่การพิจารณา มุมดาวนี้เป็นมุมดาวที่บอกว่าท่านจะได้เจอ ความรักความลุ่มหลงที่ถูกใจ อ่าดีไม่ดีก็แล้วแต่ ท่านจะพิจารณานะครับอ่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับภาพรวมดวงชะตาเด่นเรื่องเงินเนี่ยท้ายเรื่องเงินอย่างเดียวก็จบแล้วดาวการเงินดีจริงๆครับ ดาวการเงินคือดาวอังคารนะได้สองตำแหน่ง เกษตรมั่นคงอุดมเกณฑ์มากโอ้ แค่นี้ก็สบายอกสบายใจสำหรับชาวลัคนาราศีมีน และมันเชื่อมโยงถึงตัวท่านแน่นอนเพราะดาวพฤหัสดาวประจำตัวท่านไปอยู่ในบ้านของเขาบ้านของอังคาร หลังจากนั้นเดี๋ยวดาวอังคารเนี่ยจะย้ายนะในเดือนธันวาเข้าสู่ราศีธนูซึ่งไม่เสียอันนี้ก็ดีมีตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชแถมยังเป็นเกษตรแลกเรือนนะธันวาก็ยังดีอยู่ยาวบอกได้เลยยาว สำหรับชาวลัคนาราศีมีนมกรากุมภาดาวอังคารยังโคจรเข้าสู่ราศีโอ้โห เดี๋ยวอดใจไว้ดวงปีใหม่เนาะ จะสาธยายให้มันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเป็นจังหวะดีครับราหูมาไม่ต้องกลัว นะ ราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศก็จริงแต่เขานำโชคลาภมาให้ด้วยเพราะอะไรเพราะดาวเสาร์ดาวโชคลาภไปอาศัยบ้านของราหู เมื่อไปอาศัยบ้านของราหูและราหูมาถึงตัวก็แสดงว่าโชคลาภมันมาถึงตัวด้วยและตอนนี้ดาวเสาร์เดินหน้าแล้วด้วยนะครับดูดีครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีน นะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีคิดอ่านทำอะไรเริ่มต้นใหม่บุกบู๊ตะลุยฝ่าในเรื่องของการเงินการหารายได้ ทำได้เป็นอย่างดีนะครับก่อนจากไปฝากวาร์ปเลขมงคลดีกว่าอ่าอ่ะก่อนอื่นแหมฝากสปอนเซอร์ใหม่ด้วย พี เอส พี นะครับเหมาะกับใครนะท่านก็ลองไปดูว่าท่านมีปัญหาอะไรแบบนี้ไหมนะครับอ่าก็ลองดูนะสปอเอ่อเขาเรียกว่าโปรโมชั่นนะเดี๋ยว สิบเอ็ด สิบเอ็ด จะมีโปรโมชั่นมาให้นะครับ ช่องทางการสั่งซื้ออ่ะหนึ่งพฤศจิกาที่ผ่านมานะครับลัคนาราศีมีนเนี่ยจังหวะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะ แต่ ราศีอื่นเนี่ยได้ไป รู้สึกจะมีพฤษภ สิงห์ มังกร พิจิก เอ่อทำไม่ทันทำให้แค่หกทำให้แค่สี่ราศีเพราะว่าดวงเขาดีนะดวงเขาดีในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะก็เลยเนี่ย ก็เต็มเต็มเลยเนี่ยนี่คือ หนึ่งพฤศจิกาที่ผ่านมานะ เนี่ย ก็ได้ไปคือสูตรเนี้ยเขาเรียกว่าสูตรที่ หามาหกตัว แล้ว อย่างน้อยมาสักหนึ่งถึงสาม นะสถิติหลักเนี่ยอย่างน้อยมาหนึ่ง นะครับมาอย่างมากสามคราวที่คราวหนึ่งพฤศจิกาเนี่ยมาสี่เลย นะ เนี่ยชุดนี้ก็คือข้างบนใช่ไหมเออใส่เสื้อ แล้วก็มีนี่ สามตัวหลังมาด้วยเหมือนกันเออได้ด้วยนะได้กันเยอะเลยนะ ทีนี้สิบหกพฤศจิกาเลยดีกว่านะครับ สูตรมันยังไงว่าไปตามนั้นจริงๆเลขสาม สามตัวสี่ตัวเนี่ย จริงๆมันต้องเปลี่ยนใช่ไหม เราไม่เปลี่ยนอ่ะเพราะเปลี่ยนไปเดี๋ยวมัน มันมาอีกรอบทำไงใช่ไหมคือเราสูตรเนี้ยมันลงตัวแล้วเมื่อมันลงตัวเนี้ยต้องไม่ไปเปลี่ยนเพียงแต่ว่าอ่ะเราก็ต้องใช้วิจารณญาณว่าเฮ้ยมันคงไม่กลับมาซ้ำสามตัวเดิมนะ ก็พลิกแพลงดูซิหกห้าสองถูกไหม มันจะมาหนึ่งหรือจะมาสาม เป็นไปได้หมดมาหนึ่งมาสองมาสาม ถ้ามาสามเนี่ยมันง่าย เพราะอะไร กลับไปกลับมายังไงมันก็โดนถ้ามาสามถูกไหมมันไม่ต้องไม่ต้องพลิกมาก แต่ถ้ามาหนึ่งหรือมามาหนึ่งนี่ยากเพราะนี้คือใส่เสื้อ ก็คือข้างบนใช่ไหมข้างบนก็จะสามตัวสองตัวที่มัน ดูดีอ่ะนะบางคนบอกว่าโอ้ยสามตัวมันยากสองตัวเนี่ยสวยๆพอ นะ หกห้ากับห้าสองเนี่ยก็ใช้ได้นะครับ ถ้าสามตัวก็หกห้าหนึ่งหกห้าสอง หก หนึ่งห้าหกหนึ่งศูนย์หกศูนย์ห้านี่หกศูนย์สองลองดู นะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะ ดาวที่สวยงามก็คือดาวพฤหัสดาวประจำตัวท่าน นะก็ยังโดดเด่นเพราะสิบหกพฤศจิกาวันอะไรวันพฤหัส นี่วันพฤหัสก็ดาวพฤหัส ดาวศุกร์เป็นเดชดาวอาทิตย์เป็นสีจันทร์เป็นมูลละ ตำแหน่งดีเนี่ย ชุดเนี้ยสวยนะ แต่ก็ต้องยอมรับนะเพราะว่า หกมาหนึ่ง หกมาสอง หกมาสามเนี่ยมันออกไปคราวที่แล้วสาม สี่ด้วยซ้ำ ครั้งนี้มาสักหนึ่งเนี่ยผมก็ติดเลขห้าไว้แล้วกันสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเพราะเป็นดาวประจำตัวท่าน ดาวท่านกำลังดีนะครับ อ่ะนี่คือข้างบนนะใส่เสื้อนะใส่รองเท้านะ เนี่ยถ้าใส่รองเท้าเออหกมาทั้งคู่เลยนะครับก็ลองดูนะใครที่ชอบออกกำลังกายใช่ไหมใส่เสื้อด้วยใส่รองเท้าด้วยนะออกกำลังกายจะเดินจะวิ่งจะว่ากันไปเนี่ยก่อนเลขหกเนี่ยดูดีเพราะมันมาทั้ง ทั้งเสื้อทั้งรองเท้าเลยนะครับอ่าสายที่แบบ เอาจับเลขเดียวเน้นๆแล้วไปบริหารเนี่ยเนี่ยก็เชียร์เลขหก อ่าก็ลองดูนะพิจารณาดูสำหรับชาวลัคนาราศีมีนอ้าวมาฝากกันแค่นี้ขอให้โชคดีเป็นของทุกท่านครับยังไงก็ตาม ลัคนาราศีมีนมีดวงที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินดีอยู่แล้วนะก็สิบหกพฤศจิกายนนี่ก็ลุ้นกันนะครับตำแหน่งดีนะดาวอังคารเนี่ยย้ายมาตั้งแต่วันที่สิบห้านะ ใช้ได้นะ <laughs> ใช้ได้ถือว่าค่อนข้างโอเคฝาก พี เอส พี ไว้ด้วยนะครับ ไลน์ at คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลย นะกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีมีนครับการเงินการงานดีที่สุดในรอบปีเลยทีเดียวนะครับเปิดวาร์ปเลขมงคลอ่ะยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆครับ